สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพามากู้แกลลอนคือเก่านะครับเนาะดักเอียนคือเก่านะครับนี่หกขนาดนี้นะครับแต่ที่มีเอียนบ่มีเอียนบ่ฮู้นะครับ นี่ครับเอาจากหกไปหาแป้นนะครับเนาะนี่เอาหกก่อนนะครับ อ่ะไปต่อนะครับ เบิ่งหลังแรกแหกมันเป็นจังได โอ้ยลึกกะลึกบนน้ำ ปัดโธ่ เอ้ย ไปแล้ว นี่ ยกดูสิ มันเป็นจังได จะคือบ่ โอ้โดนโดนโดนครับโดนโดน ผู้ชมโดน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 เห็นบ่เนาะ สองตัวเลย สองตัวแล้วคือนี่นี่ มัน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 ไปต่อครับ เฮ้ย ขนาดนี้ ทางกลางใส่บ่ได้นะครับเพราะว่ามันลึกนะครับ ลึกแห้งแกลลอนตั้งบ่ได้นะแกลลอนนะ จะไปบางร้านนี่คืออยู่ หรือไปตั้งแถวๆนอกนี่นะ เอา ดูเป็นจังได โอ้ยมันเห็นหอดสน โอ้หลังนี้ก็โดนครับโอ้ยมาฮือมาเลยครับเนี่ย นี่ โอ้มาฮือมาเลยครับนี่ โอ้ย โอ้ ให้ดีครับ ง่วงอยู่นะ มาฮือมามาฮือมา นี่นะครับเอาขึ้นมาสี่หลังนะครับเนาะนี่ก็ ก็จะเป็นหลังสุดท้ายแล้วครับนี่ เอามาขึ้นมาสี่หลังนะครับ นี่ ดีทั้งลมมันเป็นแป้นมันหลายอยู่ครับ นี่จะดี โอ้โดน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 นึกว่าบ่มีบ่นึกว่าบ่มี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 โอ้ ครับเอามาสี่หลัง ได้สามหลังนะโอ้โห นะครับเด้อ เอามาแค่สี่หลังนะครับสี่หลังถึงสามตัวนะครับเออถึงสามหลังนะครับ โอ้ โอ้ยออกยากจริง มันบ่ยอมออกเลยอ่ะอีหยังวะ หลังสองนะครับหลังสอง เดี๋ยวไปเจอกับลุมมาอีกนะครับลุมมาอีกหลายลูกโอ้ยโอ้ยโอ้ยบักมาเลยครับผู้ทู โอ้ย โอ้ยใหญ่ครับใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ครับ ออกมาแล้วออกมาแล้ว หนึ่งตัว สองตัวโอ้ตัวตัวสามตัวโอ้สามตัวสามตัว โอ้ยโอ้ไปไปละ มาพอพี่แล้วครับ เมื่อกี้ใช้อีกมองนี่มันเมื่อกี้ใช้ซีนะครับมาพี่นักจะหน่อยครับแต่มันกับหกเท่า เมื่อกี้นะครับ อ่ะไปดู หลังแรกก่อนทีไม้นะครับทีไม้ทีไม้ โอ้ รถโทเล่พโลเมื่อกี้ก็ได้ นี่นะครับ ตั้งจูโค้งทีแล้วครับมีบ่มีบ่หัวโตเหมือนกันนะ มันมีเอียนก็ที่เข้าทั่ว โอ้บ่มี จีรี หลังสองนะครับ โอ้ บ่ตุบบ่คือละมั้งงานนี้ โอ้ย บ่มี ฮะมาหอดหลังที่สามแล้วครับ แต่นี่ใส่หลายนิดหน่อย สองหลังแรกบ่ไปแล้วประมาณแล้วครับ ดูสิ บอกแว่งอยู่มาจังกันนี่ โอ้โหโหโดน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 ครับโดน ถือครับถือครับถือ ถือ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  ตัวใหญ่นะครับตัวน้อยครับไปต่อครับ มาหลายหลังนะครับไม่ค่อยถือครับ มาเบิ่งหลังนี้อีกเนาะรุ่นนี้กันไปเนาะมันเป็นจังไง มันเป็นจังไง โอ้โดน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 ถือครับถือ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 ครับถือ นี่หลังโตก็เอานะครับ ไปต่อครับ นะครับ มานี่แหละครับ หลังนี้อีก ตั้งทุโหอีกทีแล้วครับไม่สนใจอะ ถือถือปูหู บ่เห็นไหนนะครับต้องเขย่านะครับ โอ้โดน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  โดนโดนครับโดนโดน โดนครับโดนครับโอ้โห ไปต่อไปต่อมามาหอดหลังนี้นะครับ คืออยู่บ่ เอ็ดอยู่ป่าไปละ โดนหรือไปโดนวะเนี่ย มันโมเมนเอียนครับงูนะครับนี่โอ้โห งูไปกินเอียนมาแล้วครับนี่นี่นี่งูนะครับงูงูงู มานี่อีกหลังนึงมีบ่ เป็นจังได โอ้ยยัดอยู่ในปลายดงหมดละ โอ้โหเงียงแท้นอบาดนี้เนาะ โอ้โดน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  โดนครับโดนนี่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 ท่านผู้ชม เห็นไหมเนาะ โอ้โดนโดนครับโดนโดน โดนครับโดนไปต่อครับหลังจุดท้ายครับ นี่นะครับโอ้ย ยัดปลาเหมือนครับมันคืออยู่บ่ เบาแว่งเลยว่ะ โดนครับโดนโดนโดน นี่ครับนี่ครับ ไปต่อครับ โอ้ยหลงแกนนะครับ กลับมาเบิ้งไม้นะครับ นี่นี่นี่แกนสุดท้ายอยู่นี่ครับโอ้โห นี่ก็เบิร์ดบอแมนนะครับนี่ หมดแล้วครับนี่บาทนี้ หลงหลงแกนนะครับนี่บอแกนสุดท้ายนี่บอ โอ้โห เบาแว่งแค่นอ สรุปว่าแกนสุดท้ายบอมี่นะครับ อ่ะหมดแค่นี้นะครับนี่ ดูบรรยากาศนะครับ หมดแค่นี้นะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมจะไปเทให้ดูนะครับบดมาละครับ ครับสรุปว่าทั้งหมดนะครับเนาะ ถือแปดหลังนะครับ นี่หลังที่เก่าคือเป็นงูนะครับนี่ตัวนี้งูนะครับนี่งูนะครับว่าหางูเข้าไปกินหมดนะครับ นี่งูนะครับถือแปดหลังนะครับอันนี้ก็เป็นถ้ามันเป็นงูก็เป็นเก้าหลังนะครับ นี่ครับ นี่มันถล่มหกของผมนะครับ นี่ สีกหมดนะครับเนี่ย แตกเลยนะครับเนี่ยงาแตกนะครับนี่ นี่ครับงาแตก งามุนหมดนะครับนี่งามุนหมดแล้ว นี่ก็มุนนี่ครับเนี่ยผมจะได้สารใส่ไม้ครับเนี่ย มุนหมดแล้ว ครับ สรุปว่าทั้งข้างงูทั้งยังก็ถือเก้าหลังนะครับบ่ถือกับประมาณนี้นะครับมาพื้น เออห้าหลังนะครับบ่ถือห้าหลังนะครับ <coughs> อ่ะจะบินให้ดูนะครับเนาะ เป็นมองละโตก็เอานะครับ นี่ถือ ถือจะบนมันสามนะครับ มองละโตละโตแถวนี้ตัวเบ้าใหญ่ปานใดนะครับแต่กระทึกนะครับ นี่ โอ้สองสองครับสองโอ้โหตัวเดียวประมาณนะสอง เออ นี่ครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปหอดบ้านผมจะ ถ่ายดูอีกครั้งนะครับว่ามันจะประมาณว่ามันจะได้จัก ถึงโลอยู่บ่นะครับเนาะจะถึงโลบ่นะครับ อ่ะ ใส่ดูอยู่บ้านนะครับเนาะ อ่ะ อันงูตัวนี้เนี่ยผมจะประเทศออกนะครับ มันเป็นงูอยู่ดีนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะเอาทิ่มนะครับ เฮ้ยน่าตัวบางไงหนึ่งอ่ะเจอกันอยู่บ้านนะครับ นี่นะครับมาถึงบ้านแล้วครับเนาะกันได้ประมาณนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมประมาณเอานะครับ ว่าจะได้ เท่าใดนะครับเนาะนี่มันถึงบ้านแล้วครับนี่ให้ดูจ้าๆนะครับ มีตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับเบิ่มเทิมเลยนะครับเนี่ย เอาละครับคลิปนี้ผมก็ คงจะขอตัวทำนี่นะครับเนาะเพราะว่า จะไป ทำงานอยู่นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้รถศรียาทำมาหากินขอตัวแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ